สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BOON News ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉัน วีราพรชมเชยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BOON News ได้ที่ช่องทาง Facebook BOON News YouTube ข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่เราจะพาทุกท่านไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย บทที่ว่า ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในวันพระ เมื่อพระพุทธศาสนาเกิดขึ้น ยังมีอยู่ในเมืองไทย พระสงฆ์ทรงจำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ เราก็ต้องไปวัดกันในวันพระนั่นแหละ วันพระฟื้นฟูขึ้นมา ที่จริงควรจะไปทุกวัน แต่เราก็ต้องทำมาหากิน เพราะฉะนั้นเขามีวันพระเอาไว้ ก็ควรจะเข้าไปทำนุบำรุง เพราะวัดคือแหล่งความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และแหล่งแห่งเนื้อนาบุญที่เราจะตักตวงบุญ ให้เป็นหนทางสวรรค์และนิพพานของเราต้องไปกัน ชมรมพุทธศาสตร์สากล โดยทีมงานผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกภาคเหนือ ร่วมกับธุดงคสถานนครสวรรค์ จัดงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ชมรมพุทธศาสตร์สากล โดยทีมงานผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกภาคเหนือ ร่วมกับธุดงคสถานนครสวรรค์ จัดงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดนครสวรรค์ ณ ธุดงคสถานนครสวรรค์ อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีคณะครู ผู้บริหารและเด็กดีวีสตาร์ จาก สามสิบ โรงเรียน ในจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมทั้งคณะกัลยาณมิตร ผู้ใหญ่ใจดี มาร่วมงานจำนวนกว่า หนึ่งพัน คน โดยภายในงานน้องๆทุกคน สนุกสนานและได้ความรู้ในฐานกิจกรรม V-Star Activity Learning พร้อมร่วมกิจกรรมเวทีกลาง เพื่อรับของรางวัลจากผู้ใหญ่ใจดี ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีรวมพลังเด็กดีวีสตาร์โดยคณะครูผู้บริหารและเด็กดีวีสตาร์ได้ร่วมการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและเจริญสมาธิภาวนาน้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจากนั้นพระวินัยธรกล้าธรรมโชติสิปโป ประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัยและคุณปรมินทร์ไตรทิพย์ประธานคณะกัลยาณมิตรจังหวัดนครสวรรค์คือตัวแทนประธานคณะกรรมการจัดงานได้กล่าวรายงานต่อประธานในพิธีคือดอกเตอร์สาริการาชบุญทองรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตสามให้เกียรติมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสกล่าวเปิดงานจากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะนำกล่าวโดยตัวแทนเด็กดีวีสตาร์ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้มอบเกียรติบัตรแก่สถานศึกษาที่ร่วมโครงการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสถานศึกษาที่มาร่วมงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกันนี้ประธานฝ่ายฆราวาสก็ได้น้อมถวายไทยธรรมพร้อมรับของที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ภายหลังเสร็จสิ้นกิจกรรมเด็กดีวีสตาร์ทุกคนต่างก็ประทับใจเป็นอย่างมากเพราะนอกจากจะได้รับความสนุกสนานแล้วยังได้รับความรู้อีกมากมายที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ชื่นใจกับการกิจกรรมในครั้งนี้ ที่เห็นเด็กๆเยอะๆมาอย่างนี้ ก็ขออนุโมทนา กับโครงการเด็กดีวีสตาร์ นครสวรรค์เป็นโครงการที่ดีที่เด็กๆหลายโรงเรียนเจ็ดร้อยกว่า ชีวิต มาที่ ศูนย์ธุดงคสถานนครสวรรค์ และก็ได้เข้าร่วม มีกิจกรรมของเด็กๆมากมายการทำกิจกรรมของเด็กๆหลายอย่างเด็กก็สามารถ ที่จะซึมซับความสามัคคีซึมซับของคุณธรรมจริยธรรมต่างๆเข้าไปไว้ในจิตใจของเด็กๆได้ ปลูกปัญญา แต่ก็แฝงด้วยความสนุกสนานรื่นเริง อันนี้จะเกี่ยวข้องกับการเติบโตอย่างมีคุณภาพ และเป็นประโยชน์ต่อทางพุทธศาสนาได้เช่นเดียวกัน
ประทับใจในเรื่องของการจัดกิจกรรมดำเนินการขั้นตอนพิธีการแล้วก็การได้ร่วมสวดมนต์ค่ะและก็ให้เด็กได้ทำกิจกรรมตามฐานค่ะส่งเสริมให้นักเรียนคณะครูเป็นคนดีให้เด็กได้เรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอค่ะมาที่นี่ไม่ใช่แค่มาปฏิบัติธรรมไม่ใช่แค่มาสวดมนต์ไหว้พระแต่เด็กได้เรียนรู้ในเรื่องของศีลในเรื่องของการปฏิบัติได้จริงๆด้วยค่ะ สิ่งที่เด็กได้วันนี้นะคะ จากที่สังเกตเห็นจากที่เคยพาเด็กมาร่วมกิจกรรมเป็นเวลา สาม ปีนะคะ สิ่งที่เด็กทำได้คือกลับไปปฏิบัติได้จริง ตั้งแต่ขั้นตอนในสะอาด ระเบียบสุภาพตรงเวลาสมาธิ แล้วเขาสามารถนอกจากการท่องแล้วสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง แล้วก็ส่งเสริมให้กับน้องๆได้ด้วยค่ะ
วันนี้ยินดีมากนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการ สนับสนุนเด็กดีวีสตาร์ของธุดงคสถานจังหวัดนครสวรรค์นะคะนับว่า เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่ได้ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆนะคะแล้วก็ดิฉันเองแล้วก็คณะเนี่ยได้นำขนม แล้วก็ สิ่งของนะคะมาแจกเด็กๆแล้วก็เห็นความประทับใจในสิ่งที่เขาได้รับนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าในตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยถ้าเราได้รับสิ่งดีๆแบบนี้เราคงมีความสุขและเช่นกันเรียกว่าส่วนหนึ่งในการที่จะเป็นต้นต้นบุญต้นแบบที่มีต้นบุญต้นแบบแล้วก็ได้ปรับตัวเรียนรู้นะคะเข้าร่วมโครงการแล้วก็เป็นที่น่ายินดีนอกจากจะมีนักเรียนแล้วยังจะมีคุณครูนะคะผอ.คือเรียกว่าเป็นภาคีนะคะเป็นทั้ง นักเรียนด้วยโรงเรียนด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือสถานที่คือพระอาจารย์กล้าทำนะคะท่านก็ได้เรียกว่า ตั้งใจนะคะที่จะทำให้กิจกรรมเด็กดีวีสตาร์ของนครสวรรค์ของที่นี่นะคะเป็นที่ประทับใจของโรงเรียนที่มีในจังหวัดนะคะก็ขออนุโมทนาบุญนะคะแล้วก็ ครั้งหน้านะคะถ้ามีโอกาสเราจะนำขนมนำของเล่นนะคะแล้วก็มาร่วมกิจกรรมต่างๆของเด็กดีวีสตาร์ต่อไปค่ะขอบพระคุณค่ะอนุโมทนาบุญค่ะ
นักศึกษาพระอภิธรรมศึกษาตั้งแต่ชั้นปีที่ หนึ่งถึงสี่ ร่วมสอบปลายภาคพระอภิธรรมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ณ ห้อง เอส พี ดี หก สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย ได้มีการจัดสอบปลายภาคพระอภิธรรมทั้ง สี่ ชั้นปี โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาประวิตร ปุณณชโย ปริญญธรรมเก้าประโยค เป็นประธานสงฆ์ ได้เปิดการจัดสอบพระอภิธรรม ทั้งยังได้กล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่า ซึ่งการจัดสอบในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อวัดผลความรู้ของนักศึกษาอภิธรรมศึกษาทุกชั้นปี และเป็นการรักษาคำสอนอันเป็นแก่นแท้สูงสุดของพระพุทธศาสนาไว้ ตามที่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมารกล่าวไว้ว่า ปรมัตถปิฎกนี้เป็นเนื้อหนังของธรรมจริงๆนะ ที่ดับสูญไปเสียไม่เกิดขึ้น เหตุนี้เราทั้งหลายควรตั้งใจเสียให้ดี ทั้งพระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา จงอุตส่าห์เล่าเรียนปรมัตถธรรมคัมภีร์อภิธรรมนี้ ให้แตกฉานชำนาญเถิด ไม่เสียทีที่เกิดเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา ซึ่งบรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความปลื้มปิติยินดี ทุกท่านได้ตั้งใจสอบกันอย่างเต็มที่ นอกจากนี้นักศึกษาที่สอบยังได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการเรียนการสอนพระอภิธรรมว่าดีอย่างไร ซึ่งนักศึกษาส่วนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า การศึกษาอภิธรรมศึกษาไม่ยากอย่างที่คิด หากเรามีความตั้งใจจะศึกษาเพื่อนำไปปฏิบัติ ก็สามารถนำความรู้ในพระอภิธรรมมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และการบริหารจัดการงานในองค์กรได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วยค่ะ ชาวอังกฤษได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกาย ซึ่งมีความประทับใจเป็นอย่างมาก และมีความสนใจในการปฏิบัติธรรมค่ะ คุณซันนี่และคุณเดวิดชาวอังกฤษได้เดินทางมาประเทศไทยเพื่อพักร้อนเป็นเวลาสองสัปดาห์ ขณะค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวได้พบข้อมูลของวัดพระธรรมกายทาง Google Map จึงตัดสินใจเดินทางมาเยี่ยมชมวัดในช่วงเช้า โดยตั้งใจว่าจะอยู่เพียงครึ่งวันเท่านั้น แต่หลังจากได้เยี่ยมชมพระมหาธรรมกายเจดีย์และได้รับฟังเรื่องราวประวัติความเป็นมาของวัดพระธรรมกาย ทั้งสองท่านรู้สึกประทับใจอย่างยิ่ง จึงเปลี่ยนใจอยู่ต่อเพื่อเยี่ยมชมสถานที่อื่นๆภายในวัดในช่วงบ่าย ทั้งสองท่านได้กล่าวชื่นชมในความสะอาด ความเป็นระเบียบ และบรรยากาศที่สงบเงียบของวัด แม้จะมีพื้นที่กว้างใหญ่ แต่กลับให้ความรู้สึกสงบร่มเย็น แตกต่างจากความวุ่นวายของโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้ทั้งสองท่านยังมีความสนใจในเรื่องของการปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากได้เห็นภาพของผู้คนจำนวนมากที่มานั่งสมาธิร่วมกันภายในวัด ซึ่งทำให้เกิดแรงบันดาลใจ อยากเรียนรู้วิธีการนั่งสมาธิ วิชาธรรมกาย และเมื่อทราบว่าที่ประเทศอังกฤษมีศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดพระธรรมกายในกรุงลอนดอน ทั้งสองท่านก็รู้สึกยินดี และตั้งใจว่าเมื่อกลับไปถึงอังกฤษ จะไปนั่งสมาธิที่วัดพระธรรมกายลอนดอนอย่างแน่นอน และก่อนเดินทางกลับ ทั้งสองท่านได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ ที่ให้การดูแลต้อนรับอย่างอบอุ่น และกล่าวว่าการมาเยือนวัดพระธรรมกายในครั้งนี้ เป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ประทับใจที่สุดของการเดินทางมาประเทศไทยในครั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เรายังเกาะติดกระแสการชวนบวชทั่วไทย เพื่อเชิญชวนชายไทยเข้าร่วมโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยขณะนี้คณะสงฆ์และผู้นำบุญทุกท่านก็ได้ลงพื้นที่ชวนบวชกันด้วยความอเลิศเบิกบาน ซึ่งในวันนี้เรามีภาพบรรยากาศการทำหน้าที่ชวนบวชที่จังหวัดสระบุรีและจังหวัดเชียงราย เดี๋ยวเราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันเลยค่ะ บรรยากาศการทำหน้าที่กัลยาณมิตรชวนบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของคณะสงฆ์และผู้นำบุญชวนบวชจังหวัดสระบุรี เป็นไปอย่างคึกคัก โดยทีมงานได้แบ่งการทำหน้าที่เพื่อให้ชายแมนๆได้รับรู้ข้อมูลในการบวชอย่างทั่วถึง ซึ่งนับว่าเป็นการวางแผนในการทำงานได้อย่างดีเยี่ยม มีความสมัครสมานสามัคคี โดยในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากชายแมนๆหลายท่าน สมัครบวชทันที เพราะทุกคนต่างเห็นตรงกันว่า โครงการนี้นับเป็นโครงการที่ดีมาก เป็นการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ ด้วยการศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งได้บวชเพื่อทดแทนคุณพ่อแม่ด้วยค่ะซึ่งการทำหน้าที่ของผู้นำบุญชวนบวชทุกท่าน ได้ลุยทำหน้าที่กันอย่างสุดหัวใจ โดยถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ทุกท่านได้ทำหน้าที่อย่างภาคภูมิใจ และบรรยากาศสุดคึกคัก เมื่อกัลยาณมิตรทีมงานชวนบวชจากจังหวัดเชียงราย ได้ทุ่มสุดใจออกทำหน้าที่ชวนชายแมนๆมาบวช ในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยใจใสใจสบายตลอดทั้งวัน มีชายแมนๆสนใจสมัครบวช พร้อมทั้งสอบถามข้อมูล และได้ตัดสินใจสมัครบวชทันที นับเป็นบรรยากาศของการทำหน้าที่ที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติ ส่วนผู้ปกครองและหมู่ญาติต่างก็ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นบุตรหลานของตนเองกรอกใบสมัครบวช โดยขณะนี้ผู้นำบุญในแต่ละจังหวัดทั่วประเทศ ยังคงทำหน้าที่ชวนบวชกันอย่างแข็งขัน ซึ่งทุกท่านต่างทำหน้าที่ด้วยหัวใจที่ทุ่มเทเสียสละทั้งแรงกายและแรงใจ ลุยทำหน้าที่กันอย่างไม่หวาดหวั่น เพื่อสร้างศาสนาทายาทสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาค่ะ
ขอเชิญร่วมงานตักบาตรอาหารแห้ง ถวายแด่คณะสงฆ์จำนวน หนึ่งพัน รูป จังหวัดลำปาง ถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง หนึ่งในโครงการตักบาตรพระสองล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทย และฟื้นฟูศีลธรรมโลก สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา รักษาวัฒนธรรมชาวพุทธ รวมพลังส่งกำลังใจ ช่วยเหลือพี่น้องชาวพุทธ และคณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันเสาร์ที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด เวลา หกนาฬิกา ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตำบลศาลา อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพกองบุญตักบาตรได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าลำปาง ชื่อบัญชี สมาคมรวมใจไทยลำปาง เลขที่บัญชี เจ็ด แปด สี่ ศูนย์ สี่ สอง เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก และ ศูนย์ แปด สาม สี่ เจ็ด หก สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง โปรดแต่งกายชุดขาวหรือเสื้อขาว เพื่อรักษาวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธ สุโขปุญญสะอุจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียได้จัดโครงการ One Day Meditation ให้กับชาวท้องถิ่นค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย ได้จัดโครงการ One Day Meditation กิจกรรมฝึกสมาธิให้กับชาวท้องถิ่น โดยกัลยาณมิตรชลนาถ นินพันธ์ เป็นผู้ประสานงานนำพาชาวท้องถิ่นมาร่วมฝึกสมาธิที่วัดจำนวน สิบห้า ท่าน โดยก่อนทุกท่านจะได้นั่งสมาธิ ก็ได้ร่วมกันฝึกลมหายใจและยืดกล้ามเนื้อ เพื่อผ่อนคลายร่างกาย ทั้งยังได้ร่วมกันเป่าดวงแก้ว เพื่อหาอารมณ์สบาย ผ่อนคลาย และให้ทุกท่านได้ลองนึกถึงดวงแก้วใสๆ ไว้กลางท้อง จากนั้นได้รับความเมตตาจากพระสมุอาทร ธรรมจันโท เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ ได้แนะนำวิธีการฝึกสมาธิ และศูนย์กลางกาย รวมทั้งการปล่อยวางอารมณ์ต่างๆ ก่อนที่จะได้นำชาวท้องถิ่นนั่งสมาธิร่วมกัน หลังจากนั้นชาวท้องถิ่นทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายกัลยาณมิตรชลนาถ นินพันธ์ ได้พาชาวท้องถิ่นเดินชมบริเวณโดยรอบวัด ทั้งยังได้เล่าประวัติคร่าวๆของวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ให้ชาวท้องถิ่นได้รับทราบ ก่อนที่พระอาจารย์จะได้นำเดินจงกรมทำสมาธิบริเวณรอบวัด สี่สิบห้า นาที และแผ่เมตตาให้กับชาวโลก และสรรพสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง หลังจากนั้นก็เป็นการปฏิบัติธรรมด้วยตนเองตามอัธยาศัย โดยชาวท้องถิ่นสามารถเลือกที่จะนั่งที่ไหนก็ได้ภายในวัด หาอารมณ์สบาย ผ่อนคลาย เพื่อฝึกฝนด้วยตนเอง ต่อมาเป็นช่วงถามตอบ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์การนั่งสมาธิ โดยพระอาจารย์ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการทำใจหยุดใจนิ่ง การรักษาใจและการนำสมาธิเพื่อไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ก่อนที่จะได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันในช่วงสุดท้าย หนึ่ง ชั่วโมง และในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้ให้เอกสารการบ้าน สิบ ข้อ ไปใช้ปฏิบัติต่อที่บ้าน และจากการมาร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ มีผู้มาเข้าร่วมปฏิบัติธรรม ทั้งมาเป็นครั้งแรก และเคยมาแล้ว โดยทุกคนต่างมีความสุขกับการได้มาปฏิบัติธรรม รวมถึงประทับใจในอาหาร เพื่อนร่วมโครงการใหม่ๆ บรรยากาศที่ดี และยังมีความตั้งใจจะกลับมาร่วมโครงการ พร้อมทั้งจะทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตร ชักชวนเพื่อนๆมาร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกันในโอกาสต่อไปอีกด้วยค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายปาล์มบีช ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้เข้าร่วมกิจกรรมเสวนาและแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการฝึกสมาธิค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายปาล์มบีช ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้เข้าร่วมกิจกรรมเสวนาและแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการฝึกสมาธิ ณ หอประชุมห้องสมุดภูมิภาคตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งงานในครั้งนี้เป็นการรวมตัวของวิทยากรจากหลากหลายศาสนาและองค์กร สร้างบรรยากาศแห่งมิตรไมตรี ความอบอุ่น และการเรียนรู้ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ โดยหนึ่งในวิทยากรคือ พระอาจารย์สุเวช ปัทมวังโส ผู้แทนจากวัดพระธรรมกายปาล์มบีช โดยพระอาจารย์ได้เมตตาถ่ายทอดประสบการณ์ และองค์ความรู้ด้านการเจริญสติ พร้อมสอนวิธีฝึกสมาธิที่เข้าใจง่าย และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ช่วยให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้สัมผัสถึงความสงบ ความผ่อนคลาย และความสมดุลของจิตใจ ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมต่างให้ความสนใจอย่างดีเยี่ยม ทุกท่านร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองพร้อมทั้งตั้งคำถาม และสนทนาอย่างเป็นกันเอง ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น และเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของชุมชน อีกทั้งยังเป็นเวทีในการเชื่อมความสัมพันธ์ และเสริมสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างศาสนาอีกด้วยโดยวัดพระธรรมกายปาล์มบีชยังคงมุ่งมั่นในการเผยแผ่การฝึกสมาธิ เพื่อการพัฒนาตนเอง และสันติสุขของสังคม พร้อมทั้งเดินหน้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนอย่างต่อเนื่องค่ะ ทางด้านวัดพระธรรมกายฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายอุปกรณ์กันหนาวค่ะ โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรมภาคเช้าก่อนที่จะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัดโดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรแองเจล่า อาเมโด ส่วนพิธีถวายกองบุญอุปกรณ์กันหนาวประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์กัลยาณมิตรโดนัลโฮกแลนด์กัลยาณมิตรแองเจล่า อาเมโด กัลยาณมิตรรัชนีเอเลแกนซ์กัลยาณมิตรมานิตกัลยาณมิตรนุสราพิลึกและครอบครัวกัลยาณมิตรถนอมรัตนะกัลยาณมิตรสุภาพรเนื้อไม้ดีกัลยาณมิตรอุดมลักษณ์สเปนและกัลยาณมิตรประเทืองทักกี้ทางด้านกัลยาณมิตรเอ็ดดี้อาเมนโดและกัลยาณมิตรประมวลสินโฮกแลนด์เป็นประธานกองบุญถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานพร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ทั้งยังได้รับฟังปกิณกธรรมจากพระอาจารย์ธีรพงศ์ธีริสโรซึ่งสรุปธรรมะได้ดังนี้ ศิลปะแปลว่าการแสดงออกมาให้ปรากฏขึ้นได้อย่างงดงามน่าพึงชมหมายถึงฉลาดทำคือทำเป็นนั่นเองพหูสูตนั้นเป็นผู้ฉลาดรู้เรียนรู้ในหลักวิชารู้ว่าอะไรเป็นอะไร รู้ว่าอะไรทำอย่างไรส่วนศิลปะเป็นความสามารถในทางปฏิบัติคือสามารถนำความรู้นั้นมาใช้ให้บังเกิดผลได้จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์โดยความปลื้มปิติและเบิกบานในบุญของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาทุกท่าน ส่วนที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่นค่ะ โดยภายในงานเมื่อชาวท้องถิ่นได้ลงทะเบียนเข้าสู่ห้องปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้ร่วมกันยืดเส้นผ่อนคลายร่างกายและแบ่งปันความดีที่ได้ทำในช่วงที่ผ่านมาก่อนที่พระมหากรกฎกระชชโยจะได้นำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรมทำใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายร่วมกันนอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้แชร์เกี่ยวกับเรื่องการรักษาใจใสๆให้ได้ตลอดทั้งวันผ่านการบ้านสิบข้อของคุณครูไม่ใหญ่ให้ชาวท้องถิ่นได้รับฟังเพื่อจะได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองให้มีความสุขและเป็นประโยชน์ในการฝึกสมาธิ โดยทางวัดพระธรรมกายจอร์เจียได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นับเป็นการเปิดโอกาสให้ชาวท้องถิ่นได้มาปฏิบัติธรรมร่วมกัน นอกจากนี้ยังมีช่วงเวลาให้แบ่งปันความดีที่ได้ทำในช่วงที่ผ่านมาอีกด้วย โดยในวันนี้มีชาวท้องถิ่นมาร่วมกิจกรรมฝึกสมาธิที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียจำนวน สามสิบเก้า ท่าน โดยทุกท่านต่างก็ประทับใจเป็นอย่างมากที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมดีๆเช่นนี้ร่วมกับเพื่อนกัลยาณมิตร นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันเป็นอาสาสมัครในการช่วยเก็บงาน เพื่อสืบสานวัฒนธรรมคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง โดยความปลื้มปิติเป็นอย่างมากค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ BOON News ก็มีท็อป สิบ ยอดสมัครบวชในโครงการ อุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากทั่วประเทศ เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะ ว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป สิบ กันบ้างค่ะ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดชัยภูมิ โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนแท่นตะวัน อันดับที่สอง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ อันดับที่สาม กรุงเทพมหานคร โดยศูนย์กัลยาณมิตรนครหลวง สิบหก อันดับที่สี่ จังหวัดอุบลราชธานี โดยธุดงคสถานอุบลราชธานี อันดับที่ห้า จังหวัดอำนาจเจริญ โดยธุดงคสถานอำนาจเจริญ อันดับที่หก จังหวัดปทุมธานี โดยศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้ว อันดับที่เจ็ด จังหวัดนครราชสีมา โดยศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมา อันดับที่แปด จังหวัดศรีสะเกษ โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมศรีสะเกษ อันดับที่เก้า จังหวัดยโสธร โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมยโสธร และอันดับที่สิบ จังหวัดขอนแก่น โดยธุดงคสถานแก่นตะวันขอนแก่นค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้ BOON News ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมใจกันสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ตรงกับวันพุธที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยยอดสวด แปดพัน ล้านจบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบเตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเชิญท่านชายอายุระหว่าง ยี่สิบถึงห้าสิบ ปี สมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห หกสิบเก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ขอเชิญลูกหลานคุณยายอาจารย์ผู้มีบุญทั่วโลก ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างครัวมหาทานบารมี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี บูชาธรรมคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ณ วัดพระธรรมกายคานากาวะ ประเทศญี่ปุ่น โดยสามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ บวก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ หก แปด สี่ เก้า ห้า หก เก้า สอง ค่ะ และที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า หนึ่ง เจ็ด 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 สอง ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารงานบุญที่เราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า นิพพานะสัจฉิกิริยา การกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน เป็นมงคลสูงสุด สำหรับวันนี้ดิฉันวีราพรชมเชยและทีมข่าวบุญ News ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ